หลังจากคลิปถือดาบมันได้อัปโหลดเขาเรียกว่าคลิปดองของมันใช่ป่ะตั้งแต่ re-rank นู้นมาเป็นต้นมาเล่นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยอัดทุกคลิปลงทุกคลิปให้ทุกคนดูเลยไม่รู้ทุกคนเบื่อหรือยังนะครับผมเนาะแต่ล่าสุดที่ผมเล่นโหมด rank เลยก็คือวันที่ 30 เดือน 4นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าวันที่ 6 เดือน 5 นะครับผมเนาะตอนนี้ผมก็อัดล่าสุดวันที่ 11 พฤษภาก็เดี๋ยวแต้มมันก็จะลดละผมก็กันไม่ให้มันลดละกันนะครับผมปังก็ไปดูกันเลยว่าการทวงแต้มคลิปถือดาบในการที่จะขึ้น top 10 จะเป็นยังไงนะผมก็หวังว่ามันคงจะไม่ใช่เกมแรกที่เราพ่ายแพ้ละกันนะผมป่ะไปดูเลย let's go โกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน 5 นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บได้เร็วสุดๆเพียงแค่ใช้เลข Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังหาดีขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ และมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 200,000 คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม ถึงเวลาที่จะต้องได้ทวงแต้มคืนสำหรับคีบถือดาบไป top 10ก็ที่จริงผมว่าผมแป๊บหนึ่งนะครับคนดูที่จริงผมว่าผมไป top 10 ได้ ผมว่าได้นะแต่แค่มันติดอย่างเดียวคนดู 1 ติดขี้เกียจ2 ติด stream นะครับผมประมาณนั้นเลยเพราะว่าตอนผม stream เนี่ยผมไม่เอา ID หลักมานะผมอะไรเอานัดเลือดไหมนัดเลือดนี่คืออะไรไม่ทราบเหมือนกันนะผมแต่ไอชิรัวนี่คือแบบได้เลือดไงได้เลือดไอ้นี่ได้เลือดนะเหมือนว่ามันจะใช้ skill ไปหมดแล้วด้วยก็โดนจะโดนหรือเปล่าโอเค skill มัน cooldown พอดีนะผมก็ปล่อยมันไปละกันนะครับผมก็คิรัวน่าจะเจ็บๆป่ะไปตี blue ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนด้วยนะผมแล้วสู่คลิปถือดาบ Channel นะครับผมนอกมาอยู่การเอาแต้มของคลิปถือดาบก็หวังว่าเกมนี้เราจะไหวชิวกันนะครับผมป่ะโอเคคิรัวมัน กำลังจะบอกว่าคิรัวมันน่าจะไม่ตี creep ก็กลับบ้านอ่ะมัน low มากเลยนะมันต้องกลับแหละมันไม่กลับก็โดนอ่ะแต่ก็โอ้โหปู่ซอยมวยปู่ซอยมวยมวยสู้ปู่ไม่ได้มวยกำลังจะโดนปู่ซอย <laughs> ซอยยิกยิกเลยอ่ะเฮ้ยแต่โอ้โห ฝั่งตรงข้ามมันมีตีมี่นี่หว่าเอายังไงดีวะคิวดับเราอาจจะซวยกันทั่วหน้านะสำหรับตีมี่เนี่ยแต่ก็ <coughs> ไม่รู้สิเรามีเอนโซคอยช่วยได้อยู่มั้งดูกันอีกทีครับ โอเคเอายังไงต่อเอ้ยปู่ซอยยิกยิกเอ้ยโอเคได้มาตัวหนึ่งเอ้าศูนย์สร้างเสียงเหมือนว่าจะโดนนะ <laughs> เอนโซค่อยๆไหลเรื่อยๆค่อยๆไหลเรื่อยๆแต่เอนโซเวลาถ้ามันจะวิ่งไวนี่เอ้ยเดี๋ยวโดนนะโดนนะอุ้ยเอนโซโหดจริง <laughs> เอนโซมันจะไหลได้เรื่อยๆก็ต่อเมื่อมันมีไอ้นั่นป้าคนดู up skill ulti อะถ้ามัน up ulti แล้วเวลามันได้ kill หรือ assist เนี่ยมันจะตัวมันได้เรื่อยๆอ่ะโอ๊ยผมโดน cancel ulti แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมทีมเราเล่นกันได้กันหมดอ่ะประมาณนั้นก็เดี๋ยวเราตีมังกรกันต่อเลยไหมแต่ตอนนี้คือผมไม่มี punish นะ ผมไม่มี punish ก็กลัวไอ้ขี้รัวมันมาลาดจังแต่ไม่น่ามาว่าเพื่อนเรามากัน 3-4 ตัวอย่างเงี้ยยังไงก็ไหวชิลกันอยู่แล้วนะครับ สกอร์ 4-1แต่คาเฟนี่เล่นได้หมดดีแล้วครับเกมเนี้ยเราไม่ต้องหวังพึ่ง MVP นะยังไงแต้มเราก็ตันเราเล่นเร็วมาไปเรื่อยๆให้มันแบบ ให้มันชนะดีกว่านะครับผมชนะดีกว่าได้ MVP ถ้าได้ MVP แล้วเป็น MVP ม่วงเนี่ยผมก็ไม่เอาเด้อเอ้ย stun สวยครับแต่อุ๊ยนิกเล่นอะไรแปลกๆนิกเล่นอะไรแปลกๆก็ยิกยิกยิกโอเคนิกแต่นิกไม่ตายนิกสู้ด้วยนิกเล่นมากๆนะครับผมแต่โอ้ยคิดว่าทาเมชเตมิลือทาเมชเตมิลือแต่ โอ้ ยากว่ะตอนเนี้ยคือฝั่งตรงข้ามมันใส่โบบแล้วเอ้ยคิดว่าจะโอ้โหไปก็ ไม่เป็นไร ใจเย็นๆตะกี้เหมือนว่าเราจะหิว buff มากเกินไปนะโดนคิรัว full damage ไอ้ full combo ใส่ด้วยอะชิวๆอยู่แล้วเกมนี้ก็ให้ทุกคนดูการเดินเกมไปเรื่อยๆครับส่วนมากคิดถือดาบมันช่วงนี้มันฟาร์มไอ้เลสจบบุญไอ้เอาว่ะ <laughs> เฮ้ยคาเฟนี่เราสู้ได้ทุกตัวเลยว่ะสู้โหดจริงๆแต่เราไปช่วยเพื่อนเราเลล่างก่อนนะครับผมยีนาเนี่ยมันจะจัดการกระเฉียวอุ้ยโดนผลักเข้าให้ก็ยิกแล้วก็ฟันแต่ก็ฟันไม่ตายโอ้โห ฉีเขาแดดไป2รอบให้แล้วนะแต่คือยีนามันไม่ตายจริงดิเฮ้ยผิวว่ะทำห้อง30ดาวมันเป็นอย่างนี้นี่เองผมขออนุญาตเม้มก่อนนะคนดูพูดอย่างนี้หลายรอบละ <laughs> โอเคเต็มที่เต็มที่เต็มที่ในแบบของเราแต่ถ้าไม่มีใครมาเอากลางผมจะเอาให้ละกันนะครับผมโอเคชิวๆกันไปฮะ ตังละ2,300ฝั่งตรงข้ามตัวตังหนึ่งยังเป็นไวโอเลตตัง2,400นะอย่าให้ไวโอเลตมันได้มีตังเด็ดขาดนะผมมันมีตังแล้วเราซวยแน่มันมีตังแล้วเราจะเป็นผู้ซวยนะครับผมอ้าวตีมี่เหมือนว่าจะเสียเกิดแล้วนี่ก็โดนนะ stun 2เลยไม่รู้ว่ามวยเขาเล่นอะไรนะครับผมสักครู่นี้ <laughs> ผมไม่รู้ว่าสักครู่นี้มวยมันเล่นอะไรนะครับ โอเค2ดึกไปได้บนเป็นที่เรียบร้อยนาคอสไม่ได้เอาเลสหรอหรือว่ามันเอาเลสไปแล้วไม่ทราบเหมือนกัน โอ้ยทำไมผมชอบติดไอ้ขื่นนี้ตลอดเลยวะอุ้ยขอโทษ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  sorry นะ sorry bro my friend 1ดึบ2ดึบตุ่มโบไอ้ แล้วก็เบิ้ลแต่เบิ้ลไม่ได้ก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับผมเพราะว่าส่วนมากเวลาเรา skill เล็งอะไรอย่างเงี้ย มันชอบเล็งอากาศนะครับผมสำหรับ skin ไอ้สำหรับ skill ของเรียวมะก็ประมาณนั้นแหละอย่าไปใส่ใจอะไรนะครับ <laughs> อย่าไปใส่ใจ อันนี้เขาเล่นเขาเรียกว่าเล่นไม่ออกนะครับอันนี้เรียกว่าเล่นไม่ออกผมดูละผมว่ามันแปลกๆว่ะตีมี่จะเล่นหรือเปล่าวะโอเคฟันไปหนึ่งทีมวยก็โดนยิกไปเหลือครึ่งหลอดหรอตะกี้เหมือนว่ามันบอลไซโค้งมาคนดู <laughs> บอลไซโค้งมาโดนผมเอาโดนนะตีมี่โดนกระฉุกกระชากลากถูไปแล้วมันต้องเสียเกิดหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะผมแต่มันเสียเกิดไปแล้วก็รอป้องยิกโอเคตัวตีมี่ตุยเย่ไปแล้วนะผมแต่ โอเค Hunter x Hunter ทะเลาะกันแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม เวททุกสิ่งทุกอย่างให้หมดเจออะไรก็เล่นให้หมดเอ้ยเกมนี้คาเฟนี่มันแบกจัดเลยว่ะคนดูเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วป่ะเอ้ยเต็มที่ครับโอ้ยตัวออกแบบมาให้เกิดจริงๆเลยว่ะถ้าแบบต้นเกมคาเฟนี่เล่นได้คือมันเล่นได้เรื่อยๆเลยอะไม่มีใครจัดการคาเฟนี่ได้หรอมั้งประมาณนั้นนะครับผมก็ฟาร์มไปเรื่อยเอาแต้มคิวได้ <laughs> แต้มเรายังไม่ลดแต้มเรายังไม่ลดยังไงก็ไหวครับชิวๆอยู่แล้ว เลนกลางเอ้ยฝั่งตรงข้ามเน้นออกกันแล้วนะคนดูเอ้ยเดี๋ยวกำลังไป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 กำลังวิ่งกำลังวิ่งไปโอเคแต่ เกมนี้กูกลายเป็นตัวตลกแล้ว <laughs> เกมนี้ K3D กลายเป็นตัวตลกประจำหมู่บ้านเลยไม่ได้ทำอะไรมีแต่ตี object ให้เพื่อนๆงี้หรอวะแต่ก็น่าจะได้ล่างบ้านยีนาทำอะไรไม่ทราบเหมือนกันพยายามที่จะล้วงคาเฟ่เหรอคุณทำได้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับผมแต่ขี้รัวขี้รัวใจเย็นพี่ชายหยุดก่อนแต่ไอ ผมว่าฝั่งตรงข้ามมันดูแปลกๆครับใครผลักออก <laughs> ใครผลักออกครับกรุณารับเอ้ยเขาบอกว่ากรุณารับสารภาพมาเดี๋ยวนี้โอ้โหดีนะที่ได้มาแต่ถ้าแบบโดนผลักออกแล้วคิวไม่ได้ใช่ปะเจ๊งนะครับประมาณนั้นแต่ว่า ไหวกันอยู่แล้วมั้งไม่รู้สิทีมเราทุกคนเล่นกันได้คาเฟนี่10 kill แล้วก็5 assist อะของผมมีเท่าไหร่2 kill 9 assist อย่างฮาเลยมู นะครับผมว่าเดี๋ยวเราตี dark เพื่อประชาชนดีกว่าเราไม่มีอะไรทำกันนะที่จริงอะผมจะไปตีในทางด้านของไอ้ขี้ปลาของเราก็ได้นะแต่เราตี object ให้ดีกว่าให้คาเฟนี่ได้เกิดกันเลยนะครับผม ยิ่งคาเฟนี่มีตังค์เยอะก็ยิ่งมีอำนาจทำลายล้างสูงนะครับผมสำหรับโตเกียวมารุตัวนี้ โอ้ยตีช้าจังเลยไอ้ยิวดาบโอเค ตังค์เรายัง 5,000 อยู่เลยอะแต่ทุกคนดูตังค์ฝั่งตรงข้ามด้วยครับขนาดเขามีตีมี่นะตังค์เขายัง 4,000 อะก็โดนโบ๊บเข้าให้เลยเดี๋ยวรอบูฝั่งตรงข้ามเกิดดีกว่าน่าจะเล่นกันได้อยู่นะครับผมโอเคโอ้โห อยู่กันตรึมเลยว่ะเล่นยังไงต่อตีมี่เสียเกิดอีกแล้วตีมี่เสียเกิดอีกแล้ว เฮ้ยเกมนี้เล่นมันจังวะเอ้ยฝั่งตรงข้ามจะเล่นอะไรก่อนฝั่งตรงข้ามจะเอ้ยใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับโดน stun โบแบะเยอะเลยอ่ะแล้วก็ เฮ้ยขี้รัวใจเย็นพี่ชายหยุดก่อนแต่ตอนนี้เลือดผม low แล้วว่ะไม่สามารถเล่นอะไรได้แล้วป้าแต่เฮ้ยเอายังไงดีวะแต่เรา ตีบ้านสะกิดไปครั้งหนึ่งนะครับผมให้มันกลัวๆกันหน่อยให้มันกลัวๆกันนิดนึงเราว่าเราถอยก่อนดีกว่าไหมคาเฟนี่เราล่วงไปแล้วอ่ะ ตะกี้ผมช่วยใครไม่ได้นะ I'm so sorry จักรจี้หัวใจนะครับผมไฟตะกี้มันชุลมุนเกินไปอ่ะคนดูดูทันไหมล่ะตะกี้ในมุมมองผมอ่ะคือแบบเพื่อนเราเข้าไปสุดเลยนะแล้วตะกี้ผมโดน damage จากใครสักคนนี่แหละผมมอง damage ไม่ทันเลยดีก็เลือดเหลือนิดเดียวอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับผมป้าโอเคถอยกันดีกว่าฝั่งตรงข้ามมาปิดเราแล้วนะแล้วก็อย่าให้ฝั่งตรงข้ามได้มังกรนะฝั่งตรงข้ามยังไม่ไปแลกมังกรเลยนั่นนะ ประมาณนั้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามมันตีอยู่หรือเปล่านะ ดูอีกทีครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ๋อให้ปล่อยบนเหรอขอโทษขอโทษขอโทษลืมปล่อยบนกำลังดู map ครับกำลังดู map sorry นะ sorry bro my friend <laughs> yeah man yeah I'm so sorry bro my friend นะครับผมแต่เพื่อนเราจะตีหรือจะบวกโอเคเพื่อนเราเลือกที่จะบวกกันนะผมเล่นยังไงต่อเอาผลักมาแล้วตีมี่โดนหรือเปล่าตีมี่ตดไปแล้ว1ดึบ2ดึบก็ตีมี่เสียเกิดเดี๋ยวเราก็รอซ้ำเติมมันเลยนะครับผมอุ้ยแต่อุ้ยมวยมวยมวย มวยใจเย็นๆเด้อคุณเล่นแบบนี้ระวังมัน flicker ตุ้มตุ้มตุ้มนะแต่ตอนนี้เราต้องคุ้มกันคาเฟนี่คุ้มกันคาเฟนี่สุดความสามารถครับแต่สุดสร้างเสียงตะกี้อ้าวโดนนะเรียบร้อยไม่น่ารอดเอ้ยเอนโซโหดจริงๆประมาณนี้ละกันนะผมเอ้ยอ้าวเวลาเราชนะ fight ก็ ชนะแบบแปลกๆ <laughs> อยู่ดีก็ชนะงี้เหรอป้าจีครับผมโอเคก็ เขาเรียกว่าลง rank ประจำสัปดาห์ใช่ปะที่ถือดาบสัปดาห์หนึ่งลง rank หนึ่งครั้งนะครับผมโอเคก็น่าจะจบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้หลังจากที่แบบเราได้ไปกดเขาเรียกว่าเอาแต้มใช่ปะตั้งแต่หลังจากที่ไอ้แต้มคูณ2นั้นมันมา หลังจากนี้ผมก็ไม่ได้กดเลยอ่ะก็เพิ่งมากดอันนี้นะผมคะแนนอันดับ3เลยโอ้โหผมเล่นไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอสู่เจ้าป้าโอเคน่าจะจบแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ก็สกอร์23-9ผมนึกว่าเล่นเป่ากบกันนะผม damage ผม 16% นะ <laughs> ป้าโอเคเนาะกันคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวดูกันก่อนเลยตอนนี้อ๋อบวก43เหรอผมนึกว่าแต้มมันลดไปแล้วนะโอเคยังอยู่ที่อันดับ21ประเทศไทยก็รอกันไปครับว่าเราจะติด top 10หรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ top 10แต้ม 7,000 เราแต้ม 6,500 ต่างกันแค่500ยังไงก็ชิลอยู่แล้วนะครับผมป่ะงั้นคลิปนี้ก็มีละสวัสดีครับบ๊ายบาย